มันกระโดดใส่นก
โอ้พระเจ้า
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขโมยถุงเฮ้ยนี่ขโมยปลาเฮ้ยไม่ใช่ขโมยถุง ตัวนี้มีแน่นอน100% ปวดขี้ว่ะท่านผู้ชม <laughs> มาต้องไกล ปวดขี้ได้ไง โอ้
มีกัดแล้วครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยหลุด <laughs> กัดแบบงงๆลากมามัน เนี่ยครับกัดอยู่ตรงเนี้ย ชายหญ้าบังอยู่พอดีเลย อะไรเอาไหมเอาไหม เฮ้ยแค่ลองตีเล่นๆนะเนี่ย กินเฉย กัด โดนใบหลิวครับเห็นตัวเลยอะ ผมไม่ใหญ่ ตีใส่หัวนกแม่งเลย เกะกะ เห็นไหมท่านผู้ชม มันกระโดดใส่นก
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้ my god กระโดดใส่นกไม่ว่าโดนสายเราอีกต่างหาก อย่างนี้เลยกระโดดใส่ โอ้โหช็อตนี้บอกเลย โคตรสุด เปลี่ยนสีเหยื่อดีกว่า เหมือนจะไม่ถูกโฉลกกับสีนี้ กิบไม่ใส่ครับ ซื้อเบอร์หนึ่งมันไม่มีครับต้องไปซื้อเบอร์สองมาโอ้โหตกฉลาม ตีหน้าท่อ ติดตัวหรือเปล่า หน้าท่อไม่ติด ติดตรงนี้ อุ้ยกัด กัดเฉยเลยฮะ <laughs> ปลากัดเฉยเลยครับ ติดมั่วๆกัดนะครับ โอ้ยใส่ดีเลยนะ เชี่ยติดไม้ เห็นไหม เป็นไง โอ้ ติดมั่วๆกัดเหรอครับ หลุดแน่เลยฮะ หลุดก็หลุดนะ โอ้อ้วนนะ นึกว่าเล็ก โอ้ นึกว่าเล็ก โอ้กัดอยู่ตรงนู้นเลยครับนะ ชนเข้าไปแล้วก็ลากออกมา ตุ๊บเลย นี่ครับ ใสดีเลยครับ กัดแองคิโลครับ สีเขียว โยน เข้าไปใต้นู้นนะครับใต้ต้นไม้แล้วก็ลากออกมา ก็ตอนแรกว่า จะลากเข้าไปแค่เช็คดูครับ ออกมากัดเลยหรือว่าตัวเล็ก ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ มาขึ้นมาหู บิ๊ก ดีเลยดูดิ โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้ขอเก็บ ก็ถึงเลย มันต้องอย่างนี้ ตอนแรกนึกว่าตัวเล็กมองในน้ำเหมือนตัวเล็กเลย ผมก็เลย ไม่ค่อยได้เยอะไม่ค่อยได้นี่กับมัน ดูดิใสดีเลยอะ โอเค หาต่อ ตรงที่มันน่ามีมันก็ไม่มี อุ้ยกัดเลย ไหมอยู่ไหม เฮ้ยกัดไม่โดน เนี่ยตัวนู้นยังอยู่ เอาอีกไหม เมื่อกี้ถ้าไม่ติดภาคหนังโดน ต้องเลยไม่รอดหรอก กัดอย่างนั้น เรียบร้อยฮะ แหม ก็จะตีแบบสกิปปิ้งเข้าไปซะหน่อย ไม่หาแป๊กเสียได้ มาสิ มาสิครับก็มาดีครับ
ได้ไหมพี่
<laughs> ได้มาตัวหนึ่งครับ
ใหญ่ไหมพี่
ก็อ้วนๆนี่
แค่คลองเนี่ยเหรอพี่
ใช่ครับ เยอะนะ อ้วนๆแต่อยู่ที่ว่ามันจะกัดหรอ เยอะเนี่ยนะ น้ำแบบเนี้ย
ร้อนจัด
ต้องแถวไหนนะ
ตกแถวเนี้ยพี่
คนตีเยอะมั้ง
ไปแล้วพี่
ครับเอาเลยดีครับ
ครับผม
อยู่แล้ว งะอ้วนตับ อ้วนตับ อ๋อ โอ้ยใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก โอ้ย ใหญ่แค่ นี่แหละปลาคลองมันเป็นอย่างนี้นะครับโอ้โหดูดิ ตัวนี้ต้องอ่อนแอไปเลยดู เดี๋ยวขอตั้งกล้องกันครับ โอ้โหใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ แองคิโลสีเขียวครับ ตีเต๋ออยู่ครับตอนแรกมันกัดอยู่แล้วมันก็หายไปเลยครับก็ตีเต๋อใหม่ สุดยอดเลยขยับไปนิดเดียวเอง ตัวนี้นี่ ตัวนี้ สองตัวโลกว่า กลับบ้านเลยครับ หายปวดขี้เลยครับ โอเค มันจัด ใส่นี้มากเลย ดูนี่ แล้วว่าอ้วนตับ
ตีแป๊บเดียว
กลับบ้านได้เลยนะ ตรงนี้ก็มี
ทำไมของพี่มันดังวีดด้วย
DC อ่ะ
อ๋อ
DC 19 20มั้ง19 20เนี่ย เป็นไงตัวนี้ตีเป็นไง ดีป่ะ
มันก็ดีแต่มันก็ได้เลย ตีเป็น
ได้บางอย่างครับ
ผมพี่ตีแป๊บเดียวได้เลย
นะ
เมื่อกี้ ตรงนู้นเลย
ของเนี้ยครับ
<laughs> ต้องยืนตีตื้อๆได้ฮะพวกนี้แหละ <laughs>
ก็เปิดของเขาเท่าไหร่ของเราทั้งหมด
พูดถึงงงนะครับ ตีได้ยังไง <laughs> อ้าวก็ผมมันสายคลองนะครับ เปิด YouTube ดูได้เลยครับ <laughs> ขึ้นยันแตดอะ ทุ่งไหม
ไม่จ้างที่ตัวกู กูจะอ้วนกูลื่น
ดูไซส์ดิ
ไม่เคยตีดีฟรีเลยนะ โอ้ย7 โล7 ขีดขึ้น
สองตัวก็โลกว่าแล้ว พอแค่นี้พอ เอา
แม่เอาถุงให้หน่อย
ให้ตัวโดนมันอะ ปลาว่าพุ่งไปทางอะหันมามองเหยื่อปุ๊บกลับมาเลยอะ
โอ้โห บอกให้
ถึงไม้เลย
โอ้โหไปตก
หัวไม่ออกพี่
ฮะ
หัวออกแล้ว
นะครับยืมถุงเลยนะครับ
ก็ไม่ลื่นแล้วพี่
ตัดเลยได้ไหมวะ
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขโมยถุงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ขโมยปลาเฮ้ยไม่ใช่
มือถือ
ขโมยถุง
ผมยืมนะครับลุงเดี๋ยวผมเอามาคืน
เอามาคืนด้วยนะ นะ
มาเอามาทั้งถุงเลย
เฮ้ยพี่เอาถุงไว้เถอะ <laughs> ไปซื้อลองได้ปลากลับ
เนี่ยไอ้ซื้อต่อดิพี่ขาย300
เฮ้ยเฮ้ย
ปักเลยอ่ะ
นี่เอาข้าวป่าดีกว่า
อ๋อข้าวปลา เอาข้าวปลาจริงเหรอ
เฮ้ยนี่เอา
พี่ไปตรงไหนต่อ
ตีไม่ไกลเลยผม
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเลี้ยงแมวอยู่
ครับผมขอบคุณครับ
ฮะ
เลี้ยงแมว
อ๋อโอ้โหเลี้ยงแมว
ขี่รถดีๆนะ
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวพอแค่นี้นะครับ ก็อันสองตัวใส่เบ้งๆก็ให้เด็กน้อยไปครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับแองคิโลจากค่ายแรปเตอร์ครับตัวเบขนาด1โอ โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรก็ รอติดตามชมดูครับ โอเคสวัสดีครับ